สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการชัวร์แน่หรือแชร์มั่วครับกับผมรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออาจารย์เจตนะครับรายการของเราเป็นรายการทางวิทยาศาสตร์นะครับเอามาอธิบายเรื่องราวที่แชร์กันในสังคมว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องมั่วแค่ไหนนะครับแล้วก็เราก็เผยแพร่ผ่านทางหลายๆแพลตฟอร์มนะครับอย่างเช่นที่วิทยุครอบครัวข่าวครับที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ครับแล้วก็ที่เพจ Facebook ผมเองนะครับชื่อว่าเพจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตครับ เนี่ยพอช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดนี่ครับเรื่องนี้กลับมาแชร์กันเลยครับบอกว่าการ swab จมูกเนี่ยครับ swab เพื่อตรวจโรคโควิดเนี่ยทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องมั่วครับ เรื่องนี้เดาไม่ยากนะครับว่าเป็นเรื่องมั่วแน่ๆครับโอ้โหเพราะใครๆก็ต้องสวอปกันบ้างใช่ไหมครับนะช่วงนี้พอสถานการณ์โรคโควิดระบาดเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้ในการตรวจหาเชื้อได้มากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการที่ตรวจ พี ซี อาร์ หรือว่าตรวจ เอ ที เค ที่เคยได้ยินกันครับและวิธีการมาตรฐานที่ทำกันมามักจะเป็นการเอาไม้นะเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะเป็นไม้ยาวๆแล้วก็มีเหมือนกับขนๆคล้ายๆสำลีนะครับแยงเข้าไปในจมูกแล้วก็ออกมาครับแต่ว่าก็มีการแชร์ข้อความกันนะครับซึ่งดูฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับบอกว่าโอ้อย่าไปทำนะของพวกนี้มันอันตรายไอ้ไม้ที่ใช้สอดไปเนี่ยครับแล้วก็ไปทำสวอปเนี่ยไปเอาเชื้อมาเนี่ยไปตรวจเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค เนี่ยมันลึกมากมันแทงเข้าไปถึงเพดานจมูกเลยนะครับแล้วจะทำให้เกิดเส้นประสาทในจมูกเนี่ยเสียหายนะครับทำให้เรารับกลิ่นไม่ได้ คนก็แชร์กันด้วยความกลัวเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยตรวจเท่าไหร่แต่ตอนนี้ตรวจบ่อยใช่ไหมครับบางคนต้องตรวจอยู่เรื่อยๆเพื่อไปรายงานแต่เอ๊ะมันจะขนาดนั้นเลยเหรอนะเพราะใครๆเขาก็ใช้ครับ คำตอบก็คือไม่จริงแน่ๆครับนะไม่จริงแน่ๆครับนี่การรายงานออกมาแล้วก็มีหน่วยงานออกมาช่วยกันวิเคราะห์มากมายเช่นของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับออกมาฟันธงชัดเจนเลยว่าข้อมูลที่ว่าเนี่ยเป็นเท็จนะครับคือในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการสอดไม้สวอปเนี่ยมันจะเข้าไปกว้านลึกจนถึงเพดานจมูกนะแล้วมันจะเสียหายต่อเนื้อเยื่อข้างในเนื้อเยื่อนี้ไปหุ้มสิ่งที่เรียกว่า olfactory nerve ครับ olfactory nerve ก็คือเส้นประสาทเกี่ยวกับการดมกลิ่นของเราเนี่ยครับนะบอกว่าเนี่ยอันตรายเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องแบบสูญเสียการดมกลิ่นนะมันจะเป็นเรื่องว่าตรงนี้มันเป็นปราการสำคัญในการป้องกันเชื้อไวรัสข้ามเข้าไปที่สมองนั้นถ้ายิ่งไปแยงๆเนี่ยนะนอกจากทำให้เส้นประสาทตรงนี้เสียหายแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่เชื้อโรคต่างๆจะไปที่สมองได้เซลล์ต่างๆที่เป็นเซลล์ใหม่ๆเซลล์ดีๆเนี่ยก็ไม่มีการสร้างขึ้นมาอันตรายเกิดขึ้นนะครับ แต่แหมมันถ้าเป็นไปตามอย่างที่ว่ากันเนี่ยครับทั้งโลกคงไม่ใครมีไม่ค่อยมีใครกล้าใช้แหละส่วนใหญ่ที่แชร์กันเรื่องนี้นะจะเป็นกลุ่มที่ต่อต้านการฉีดวัคซีนนะครับแถมพอต่อต้านการฉีดวัคซีนก็ไปต่อต้านเรื่องโควิดอีกบอกว่าโควิดไม่มีจริงหรือว่าการที่ไปทำ พี ซี อาร์ การไปตรวจก็ไม่ต้องทำนะครับการสวอปอันตรายต่อเราเขาจะพูดเป็นอย่างนี้เลยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการสอดเข้าไปเนี่ยครับนะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่การแพทย์นะครับที่เราเกิดจะเคยเห็นแบบแทงจึ๊กเข้าไปเนี่ยครับตำแหน่งเนี่ยอาจจะเข้าไปลึกก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปถึงจุดที่จะสร้างความเสียหายต่อเส้นประสาทอย่างที่ว่านะครับไม่ได้จะอันตรายขนาดนั้น ส่วนที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้แบบแยงเข้าไปลึกนั้นใช่ไหมครับเราถ้าเกิดใครเคยใช้แบบที่เป็น home use นั้นจะก้านเล็กๆเองหรือบางทีถึงก้านยาวนะแต่หน้าที่คือแค่เช็ดในโพรงจมูกแค่นี้ครับประมาณแค่หนึ่งนิ้วเองซ้ายขวานะครับหรือบางทีก็เช็ดในต่อมทอนซิลในคอด้วยก็ได้นะครับแต่ไม่ได้แยงพลึกเข้าไปตรงนั้นครับบอกว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่บอกว่าการสวอปเนี่ยจะทำให้เส้นประสาทรับกลิ่นเสียหายจนสูญเสียการรับกลิ่นนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือการสวอปเนี่ยควรต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญถ้าจะแทงเข้าไปเนี่ยนะครับจะต้องเอ่อดูตำแหน่งที่จะเข้าไปจะได้เป็นตำแหน่งที่ได้เชื้อโรคมานะครับไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเช็คแล้วไม่ได้นะครับอาจจะมีแค่กลุ่มคนคนไข้ที่เคยทำการผ่าตัดเกี่ยวกับฐานสมอง อันนี้เขาจะไม่มีกระดูกปกป้องเอาไว้นะครับนะมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาได้ ที่แน่ๆคือถ้าให้เจ้าหน้าที่ให้แพทย์เป็นคนทำเนี่ยก็ไม่อันตรายที่ว่าครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่มีการแชร์กันว่าการสอดไม้สวอปเข้าไปจมูกเนี่ยมันจะทำอันตรายนะทำให้เกิดปัญหาต่อเส้นประสาทรับกลิ่นอะไรเนี่ยครับไม่ได้มีหลักฐานอย่างที่ว่าครับเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ